สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้กะแม่ค้าขายน้ำกะขายน้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ มีคนถามนี่เด้อค่ะ ตัวกรองชาตัวนี้กิ๊ฟก็ซื้อมาในราคา 300 กว่าบาทค่ะ มีคนถามหลายอยู่ นี่ค่ะ แต่ทรงดีอยู่ค่ะ บ่แตกง่าย ปกติซื้อแบบแก้วมันแตกไวค่ะ แบบนี้กรองชาได้ดีเลยค่ะ นี่ น้ำก็ขายแก้วละ 10 บาท 20 บาทคือเก่าล่ะค่ะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดไปขายไป พอได้ค่ากับข้าว พอได้ส่งลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะ เป้าหมายของเฮาก็บ่มีหยังมากมายค่ะ ในการเปิดร้านเป้าหมายก็คือได้เปิดเนาะค่ะ ส่วนได้ขายหรือบ่ได้ขายนั่นก็เรื่องของมันเนาะค่ะ เคล็ดลับประจำไอ้ร้านก็คือบ่ต้องไปคาดหวังทุนนะคะ เฮาเอากำไรไว้ก่อน ทุนเอาไว้ทีหลังนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ กาแฟเข้มๆ กันไปเลย แซ่บแน่บ่แซ่บแน่ แต่ว่าก็ตั้งใจชงทุกแก้วเด้อค่ะ ฝากสนับสนุนร้านน้อยๆ ของเฮาอยู่ตลาดบ้านหนองคูด้วยนะคะ กะทำหน้าที่ของเฮาต่อไปค่ะ ทำมาค้าขายของเฮาคือเก่านี่แหละค่ะ ขายได้หน่อยขายได้หลาย ขอแค่ได้ขายนะคะทุกคน พอได้เก็บพอได้ใช้นั่นล่ะค่ะ นี่ ได้น้อยได้หลายมันอยู่ที่การบริหารจัดการใช้เงินของเฮานี่แหละค่ะ ว่าสิไปรอดหรือบ่รอดเนาะค่ะ สู้ๆ กันไปค่ะทุกคน